Cause I'm Sigma girl.
สวัสดีครับโอ๊ตมิลครับ
สวัสดีครับผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
วันนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนนะครับขออนุญาตรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามในวันนี้ฮะต้องบอกว่านี้เราอยู่ในงานเรียกได้ว่าเป็นงานที่โอกาสดีมากสำหรับวันนี้ฮะ
จำท่านี้ไว้นะครับ ต่อไปนี้ทุกคนต้องทำท่านี้นะครับ
เขาเรียกว่าเป็นท่า signature นะครับคุณมินตี้นี่คือท่า Sigma Girl นั่นเองฮะ
Sigma Girl เป็นแล้วที่สำคัญนะครับ วันนี้ใครก็ตามที่มาในงานของเรานะครับ เราสองคนจะขอไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง
ครับ
ทำท่า Sigma Girl ให้เราหน่อย แล้วหลังจากนั้นขอ 3คำให้กับงานนี้นิดนึงครับเริ่มจากเราสองคนก่อน
ครับผม
เข้าโอ๊ตครับ
ครับผม
สามคำวันนี้ครับแซ่บสวยเลิศนี่
นี่อันนี้คือให้พี่มินตี้เลยสำหรับโอ๊ตเองขออนุญาตนิยามเป็นคำนี้ละกัน เป๊ะปังเปี้ยง
ได้เพราะมันเปี้ยงจริงเข้าโอ๊ตวันนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า แต่ละคนที่มางานในวันนี้ครับ จะให้ 3คำกับมินตี้ว่าอะไรบ้างครับ ให้แนะนำตัวทั้งคู่ก่อนครับเชิญครับใครก่อนดี
ได้ครับผมก่อนก็ได้ครับ สวัสดีครับผมโอ๊ต ภาสกรครับ
ก็สวัสดีนะครับผมโบ๊ท ยงค์ยุทธครับ
ทั้งคู่มาอยู่ที่นี่แล้ว แต่วันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่างานของมินตี้เนี่ยเป็นงานที่แบบค่อนข้างจะเป็นเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงหน่อยหนึง รู้ไหม Sigma Girl คืออะไร
ก็จริงๆความว่า Sigma เนี่ยมันอาจจะสื่อถึงความเป็นตัวตนของตัวเอง แสดงตัวตนของตัวเองออกมาอะไรเงี้ยครับคำว่า Sigma อะไรเงี้ยแต่ว่าใน part ของผู้หญิงเนี่ยก็จะหมายถึงแสดงความเป็นผู้หญิงในรูปแบบของตัวเองออกมา เช่นเดียวกันผู้ชายก็สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ครับ
ก็จริงๆ พอฟังจากเนื้อเพลงฮะมัน Sigma Girl Top of the World ก็กลายเป็นว่าเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่อยู่อันดับต้นๆของโลก
เดี๋ยวเรารอดูด้านในเพราะวันนี้พี่มิ้นมาเฉลยเองคำว่า Sigma Girl คืออะไรกันแน่
ใช่แล้ว แต่ที่แน่ๆครับวันนี้ครับเราจะขอ 3คำให้กับมินตี้หน่อย 9 ปีกับการ comeback อีกครั้งหนึ่ง
หญิงตัวท็อป
Sigma มากครับ
Sigma มาก เรียกว่าวันนี้นะครับเรามีท่า Signature นะครับของเพลง Sigma Girl มาฝากทุกท่านด้วยนะครับนั่นคือการทำแบบนี้ฮะเป็นการใช้นะฮะนิ้วนางกับนิ้วโป้งทั้งสองข้างแบบนี้เลยฮะเท่ๆนะฮะ
ได้ฮะ
1 2 3
Sigma Girl เอาละครับ เราอยู่กับสองสาวซึ่งแซ่บมาก
ใช่ฮะต้องบอกว่าดีกรีไม่ธรรมดาทีเดียวเชียว
แนะนำตัวหน่อยครับวันนี้มางาน comeback ของน้องมินตี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มิเชลเบอร์แมนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปอย เฌอลินค่ะ
รู้ไหมครับว่า Sigma Girls คืออะไร
Sigma Girl หรอ จริงๆ ตอนแรกก็ถามมินอยู่นะว่ามันคือนิยามยังไงอะไรเงี้ย แต่ Sigma Girl ในความรู้สึกเชลคือแบบการมี signature การเป็นแบบผู้หญิงที่แบบมีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวเอง
เราละครับ Sigma Girl
โอ้โห Sigma Girl มันนิยามเหรอมันจะไปไหนไม่ได้ไกลเลย มันคือยืนอยู่ตรงนี้ละ
นะ
เราเลย
เราเลย
เขาบอกว่า
คว้าเลย
ตัวแม่ตัวมัม
มีท่าสัญลักษณ์ signature อยู่
ต้องครับ
แต่เรายังไม่สอนก่อน 3คำให้กับงานในวันนี้ครับ
ว้าวหายมาก
เป๊ะเป๊ะอย่าไปยอม อย่าไปยอม
โคตรจะจึง
โคตร
3 2 1 Sigma Girl
สวัสดีครับฮอกครับ
สวัสดีครับชายกลางนะครับ
สวัสดีครับ หลุยครับผม สามคำให้กับ Mintty หน่อยสำหรับวันนี้ คิดว่าให้คำว่าอะไรดี
ลูกพี่เก่ง
เก่งมาก
เก่งหมดเลย
สามคนนี้ให้นิยาม Sigma เหมือนกันคือเก่ง Sigma Girl
ครับผมณนนท์ครับชาชนะธีรโคตรครับผม
ขอ 3 คำเลยฮะสำหรับเพลง Sigma Girl ฮะ
สวยเท่เผ็ด
สวยเท่เผ็ด
เผ็ดยังไงเผ็ดยังไง
เผ็ดต้องซูดปากเลยทีเดียวเชียวนะครับ
ค่ะ ชื่อแพรวาค่ะ
ครับแพรวาครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปัมมี่ค่ะ
วันนี้เรามางาน Sigma Girl วันนี้อยากให้ 3 คำกับน้อง Mintty หน่อยครับ
จิ๋วแต่แจ๋ว มิ้นปังปุ
มีปังโปะเรียกว่าเป็นการให้กำลังใจนะครับเป็นพลังงานที่ดีให้กับพี่ Mintty ของเรานะฮะ
เยี่ยม Sigma Girl
ครับ สวัสดีครับกันนะครับ Sigma คำว่า Sigma คือเหมือนแบบผู้หญิงที่สวยรวยเก่ง
ตรงบริบท
Sigma Girl
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปังปอนค่ะ
Sigma Girl 3 คำให้กับ Mintty วันนี้
สวยรวยเก่งค่ะ
ส่วนใหญ่นะทุกคนจะนิยามแบบ
ถูกต้องเรียกว่าถือว่าตรงบริบทของคุณ Mintty ของเรานะครับเพราะว่านอกจากพี่ Mintty เนี่ยนอกจากวันนี้จะเป็นศิลปินแล้วเธอยังเป็นถึง CEO
ใช่
นะฮะเป็นศิลปินนะฮะแล้วก็รวมถึงการเป็นคนสวย
Sigma Girl
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไอซ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ไอริชค่ะ
พี่ขอ 3 คำให้กับพี่ Mintty หน่อย
เลิศเชิดปังเพชมินิจึง
Sigma Girl
สวัสดีครับผมไตเติ้ลนะครับ
สวัสดีครับ ชื่ออาร์มนะครับ
อยากจะให้ 3 คำกับ Sigma Girl คนนี้ว่ายังไงบ้าง
เซ็กซี่ซูซ่าแซ่บจี๊ด
มินซ่อนเปรี้ยวได้เปล่าครับ
Sigma Girl
สวัสดีครับรันกันทีโพครับผม
สวัสดีค่ะ Mintty ค่ะ
สวัสดีครับเกมนาทีครับ
เราให้คุณคนละคำครบ 3 คำพอดี คนละคำเลย
มิ้น
ปัง
สับครับ
Sigma Girl
สวัสดีค่ะ ฟิล์มคลาสสิกค่ะอาเรไบเชล่าค่ะ
นันนี่คลาสสิกค่ะ
อีวาคลาสสิกค่ะ
ให้ 3 คำพี่ Mintty หน่อยครับ
สวยเลิศปังค่ะ Congrats ค่ะ เลิศแน่ค่ะ แม่มาแล้ว
ในฐานะคุณ
ซุปเปอร์สตาร์
ซุปเปอร์สตาร์นี่ Sigma Girl
สวัสดีค่ะ บิวนะคะจาก TPA House ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับเดียร์ครับสัตสีนะคะจาก TPN House ค่ะ
โอเค
เด็กรุ่นใหม่
รองเท้าหลุด พอล่าสุดพี่เขาซ้อมจนรองเท้าหลุดไปเลย
เข้าถึงง่าย
Sigma Girl
To the club, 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 going up, up, up. It goes like wow, wow, wow.
Make you hot, hot, hot. Aura maxed out hot. 'Cause I'm Sigma girl.
พูดเลยหลังจากดู MV พร้อมกันทั่วทั้งประเทศเมื่อกี้แล้ว
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างเอาจากใจเลยนะ
ก็จริง ๆ มันเป็นตัวตนของพี่มิ้นดีนะครับคือมันจะมีความ street แล้วก็จะมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง
ใช่
ใช่ แล้วทั้งด้วย beat ของเพลงแล้วก็ตัวจังหวะในการตัดของ MV เนี่ยจริงๆก็แบบมีความเป็นพี่มิ้นสูงมาก
อย่างเท่เลยเอาละครับ
ใช่ถ้าผมนะคือผมมองว่ามันมีความที่อลังการ แล้วอย่างหนึ่งคือแต่ละซีนนะฮะ CG อะไรเยอะแยะ แล้วก็ลายการเต้นคือทุกอย่างคือเท่มากและที่สำคัญคือเพลงเขาเหมือนว่าติดหัวครับ
คือฝังเข้าไปในหัว
ใช่
ฮุดะฮุดะ
เออฮูดะฮูดะ Sigma Girl อะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นเพลงที่มันปังแน่ครับปังแน่
ในฐานะที่เป็นนักแสดงครับ เห็นลายเต้นแล้วคิดว่าเต้นไหวไหม
ไม่ไหวครับ ไม่ต้องคิดเลย ไม่ไหวไม่ไหว
เหมือนโบ๊ทนะ
ไม่ไหว
สภาพแค่เต้นเบาๆยังเต้นไม่ถูกจังหวะเลยพี่
คือเขาเต้นแบบว่าคือ
ใช่
คือมันล้ำเนาะ
ใช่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 
สมกับเป็น Sigma Girl จริง
ใช่
ใช่
ๆงั้นฝากทุกคน challenge cover เต้นเพลงนี้หน่อยสิฮะ
อืม
ครับก็ยังไงก็ฝากนะ ทุกคนไปทำ challenge Sigma Girl ในแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยฝากด้วยครับเพลง Sigma Girl
คือต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่มาก แล้วก็ทำนองเพลงอะติดหูมาก คือเนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวเราไปแบบไปซ้อมเนื้อซ้อมเต้นอีกนิดนึงคือแบบเต้นได้แน่ๆ
เฮ้ย
Sigma Girl
เชลถ้าคุณพูดแล้วคุณต้องเต้นได้จริง ๆ นะ
เอาแล้วไง
โหท่า
ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวสอน
คือไอ้เต้นน่ะมันได้แต่สวยไหมอ่ะอีกเรื่อง แต่จริง ๆ คือจะบอกว่า MV อ่ะคือภูมิใจมากๆเพราะรู้สึกว่ามันเป็นการแบบเติบโตของมินมากๆ คือเราเห็นมินตั้งแต่ Tiny G เลยเราติดตามกันมาตลอดแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นก้าวสำคัญมากๆ
ใช่
แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน แล้วอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาได้มีส่วนร่วมทุก ๆ อย่างเลยซึ่งอันเนี้ยดีมากๆเป็นตัวตนเขามากๆชอบมากค่ะ
ใช่
อุ้ยเอาจริงๆ คือดีใจกับพี่มินมากๆ เพราะว่ามันก็ 9 ปีแล้วเนาะอะไรเงี้ย แล้วก็ comeback ครั้งนี้คือมันคือพี่มินอะพี่มินจริง ๆ เลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้ว
ฝากทุกคน cover ด้วยนะ
อ๋อ
เธอสองคนพูดแล้วนะ
ใช่ อันนี้
เธอสองคนอะไร
เธอบอกเธอจะ cover เมื่อกี้
เราทำได้แน่นอน เราได้แน่นอน
ได้เราได้อยู่แล้ว
เราได้อยู่แล้ว
ไม่ยาก
เอาฝาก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 
ยังไงฝากไว้ค่ะสำหรับเพลง Sigma Girl นะคะของ MINTTY นะคะ comeback ในรอบ 9 ปีบอกเลยว่าใครที่เป็น taste เก่า taste ไทยคือเต้นได้หมดนะคะ แบบจึ้งๆเลย TikTok เจอเลย
เจอเลย
ซาลูมากๆครับ
รู้สึกว่าพี่มิ้นเก่งมากแล้วก็พี่มิ้นเท่มากครับใช่
เออ
ใช่
ถ้าจะให้เต้นตาม cover ไหวไหม
ได้
ครับ
เฮ้ย
ได้ได้ครับก็ฝากทุกคนติดตาม Sigma Girl ด้วยนะครับ
ใช่ฝากทุกคนติดตาม Sigma Girl ครับ
สนุกมากจนแบบอยากให้ทุกคนต้องไปดูเลยค่ะ รู้สึกว่ามันและเพลงติดหูมากจริง
จริง คือถ้าเต้นด้วย sound ด้วยเนอะฟังเต็มเพลงแล้วดู MV แล้วมันคือมัน
ๆ พี่เขาเก่งมากจริงๆ เราอยากให้ทุกคนไปฟังเพราะว่าเพลงมันๆทุกอย่างมันๆจริง ๆ ค่ะ
Hi friends สวัสดีค่ะแพรนะคะ안녕하세요 프레입니다
เห็นท่าเต้นเห็นเพลงน้องมินแล้วเป็นไง
เราก็แบบว่าแบบ Sigma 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 ฟังเพลง Sigma แล้วนะคะ รู้สึกว่าเราจะต้องแบบลุกขึ้นมาเต้น ถึงแม้เราจะเต้นไม่เป็นเหมือนแพ้ก็ตาม แต่ว่ามือเราก็มาใจเราก็ไปคืนนี้นะคะ มาปาร์ตี้ไม่หยุดเราต้องไม่หยุดฟังเพลงค่ะ
ก็รู้สึกชอบมากๆค่ะ หลาย ๆ ฉากที่หนูรู้สึกว่าแบบพี่มิ้นเขาทุ่มเทมากๆกับ MV นี้ค่ะ
ชอบมากค่ะ เพราะว่าเท่มากพี่มิ้นเขาเท่มากหนูแบบเป็นสไตล์หนูเหมือนกันก็คือแบบชอบมากๆเลยค่ะ MV นี้
รู้สึกว่าติ๊กถูกทุกข้อมากค่ะ แบบไม่มีผิดเลย ปึ้ง
หนูอ้าปากค้างทั้ง MV ค่ะ พี่มิ้นสวยปังเลิศมากๆค่ะ
สุดยอด
หนูก็เหมือนพี่นี่ค่ะแบบว้าวมากๆเลยอ้าปากค้างเหมือนกัน
รู้สึกตื่นเต้นแทนพี่มินนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า MV มีความ modern แล้วก็ทันสมัยมาก แล้วก็บอกได้เลยว่าเพลงนี้ดังแน่นอนครับ
เอาจริงๆอ่ะส่วนตัวคือชอบมาก รู้สึกว่าลายเต้นท่าทางอย่างเงี้ยมันชัดมันคม ส่วนตัวคือแบบอยากเต้นตามเอาจริง
อินเตอร์มากเนอะ
ใช่มันอินเตอร์มาก
เพลงก็เท่ท่าเต้นก็เท่
สนุกอยากเต้นด้วย
ความเท่ใน MV รู้สึกไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
ชอบท่าของเพลงมากครับ Sigma Girl เพลงนี้ต้องบอกเลยว่าเพลงเป็นเพลงที่ beat สนุกครับ และเป็นเพลงที่แบบถ้าเต้นอะไรอะไรก็มันลงตัวหมดทุกอย่างเลยครับชอบมากครับติดหูมาก
Congratulation ก่อนเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลย
คืออย่างนี้ เมื่อกี้พี่เห็นหนูบนเวทีอ่ะพี่รู้สึกว่าเหมือนหนูกลับไปเมื่อ9 ปีที่แล้วอีกครั้งหนึ่ง
ทุกคน
มันรู้สึกยังไงบ้าง ตอนที่ผู้กดสัมภาษณ์พี่เห็นหนูแบบเหมือนเป็นศิลปินหน้าใหม่
จริงตื่นเต้นมากค่ะ10 ปีก็คือไม่ได้ขึ้นเวทีแบบนี้เต็มๆเลย ทั้งแม้กระทั่งแบบสัมภาษณ์อะไรเงี้ย ถ้าช่วงหลังก็คือเกี่ยวกับบริหาร คุณทำซีรีส์ยังไง เกี่ยวกับซีรี่ย์วายแบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วคือเราพอเรากลับมาเองอะแล้วเรารู้สึกเราย้อนภาพกลับไปตอนที่เราบอกเด็ก ๆ เดี๋ยวต้องตอบแบบนี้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 นะอะไรเงี้ยโอ้โหแรงแค้นจากเด็กๆขึ้นมาฉันจะรอดูฉันจะรอดู
แต่ทุกอย่างที่เห็นบนเวทีอะมันคือความสุขเหมือนเหมือนเราได้กลับมาเป็นตัวเองอีกที
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จริง
วันนี้ทุกคนได้เห็น MV แล้ว หนูได้โชว์ performance หมดแล้ว เสียงกรี๊ดทั้งสื่อมวลชนทั้งกระแสตอบรับ ยกภูเขาออกจากอกได้ยังเป็นไงบ้าง
ๆ จริง ๆ จริง ๆ แล้วอะค่ะ มันไม่มีภูเขาอยู่ตรงนั้นแล้วนะ ตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าจริง ๆ มันเป็น
ไม่ได้กดดันอะไร
ไม่ได้กดดันเลยค่ะ เป็นสิ่งที่หนูว่าอยากจะตั้งใจอยากจะกลับมาทำผลงานให้ทุกคนได้ชม แล้วก็คือหนึ่งเลยเนี่ยมันเป็นความชอบของเราค่ะ
ถูก
และเราไม่ได้วางมันว่าเพลงนี้จะต้องเป็นยังไง
เออ
โกมันจะต้องขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะ จริง ๆ เราแค่ทำดีที่สุดในที่เราจะทำได้นั่นมันก็คือความสำเร็จอย่างหนึ่งแล้ว
มันคือคอนเซ็ปต์ Sigma Girl อยู่แล้ว ไหนบอกท่าเต้นไม่ยาก ไหนมิ้นบอกพี่ว่า
เป็นไงเป็นไง
ท่าเต้นไม่ยาก ย
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
คือคิดว่ากำลังจะเต้นตามแต่พี่ว่าสำหรับคนที่สายเต้น cover น่าจะชอบ
ใช่
เพราะท่าเต้นมันมาก
ใช่
งั้นฝากทุกคน cover เพลงนี้หน่อยดีกว่าเชิญนะ
ค่ะยังไงน้องๆนะคะ ที่รอการกลับมานะคะของเรา ตอนนี้สามารถไปเต้นตามกันได้นะคะ Sigma Girl ค่ะ เราจะรอดูนะคะ หรือถ้ามีโอกาสนะ เพื่อเจอกันเต้นด้วยกัน
อย่าลืมนะฮะ เรามา Sigma Girl ด้วยกัน
In the dash to the club, club, club.